จามเกสเสร็จแล้วครับมาดูเจ้าต่อไปครับ ถามถามเจ้าของรถครับอำนวยการช่างครับเนี่ย ดูครับในการปีนคณะครับนี่ คณะแถวนี้ไม่ใหญ่ครับปีนง่ายครับ คณะนี้ปีนง่ายครับนี่ แต่ในเสียวรถจมมากกว่าครับนี่ ไม่บิดเลยครับนี่ปีนขึ้นเลยครับแบบดิบๆครับไม่มีบิดครับนี่ ถ้าบิดนี้น่าจะดีกว่านี้ครับแต่เขาไม่บิดครับเขาปีนขึ้นเลยครับ เดี๋ยวพบกับคันขาวของเราต่อครับในคันขาว ฟางถือว่าโอเคครับนี่คงไม่ไกลเท่าไหร่ครับฟาง เจ้าเน้หนึ่งไร่ครับลงหนึ่งไร่ครับนี่ เจ้าเมื่อกี้สองไร่ครับไปแล้วครับ เดี๋ยวจะ ทำชมรถขนข้าวครับเนี่ยเจ้านี้เอาคูโบต้ามาเลยครับ
Chăm chăm tôi lại cái nó cái
ก็ได้
Đây là tụi tôi mình mà cha hà nó
น่ะ
à bao giờ có cái gì
ใช้คลิปไปไม่คลิปใหม่ ดูน้ำครับนี่น้ำครับนี่น้ำเยอะนะครับนี่ เดี๋ยวพามาดูการเก็บมุมของแต่ละท่านครับ อำนวยการช่างครับ ถือว่าเกี่ยวคล่องครับอำนวยเนี่ย ดูการเก็บมุมครับนี่ ติดคอแล้วครับเมื่อกี้นี่นิดนึงครับ ฟางนี้ถือว่าพุ่งไม่ไกลครับนี่
โอ้โห
เดี๋ยวเขาบอกว่าอยากอยากลอง
Mana waktu
YouTube ครับนี่ ดูครับนี่ ภาพบรรยากาศครับนี่ พระอาทิตย์ตกดินนะครับนี่ สวยงามครับภาพนี้สวยงามครับนี่
ไอ้ก็สาวไอ้ก็สาว อาจจะฟ้องนาครับอาจจะฟ้องนะ
ครับนี่ เหลืองครับ อันนั้นยังไม่สุกครับข้าวตรงกลางครับส่วนมากจะเขียวๆครับ คนติดทางนี้ข้าวจะสุกก่อนนะครับนี่กขสิบห้าครับ
นั่นน่ะสิบเจ็ดแล้ว
อันนั้นมะลิครับอันนั้น
เจ็ดทำ
อันนี้กขสิบห้าครับ
บริ สอง ไม่อยู่
วิจารณ์รถเขาเลยครับนี่สองคนนี้
น่ะนี่น่ะนี่คือวารเทลนี่นะเตะวิ่งเด้อ
ดูครับสายรุ้งครับนี่บรรยากาศยามเย็นครับนี่
ตึกตึกตกเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาไง
ท่านผู้ชมครับนี่เต็มครับท่านผู้ชมครับนี่
หนาไปครับ
ดูครับท่านผู้ชมครับนี่ ไม่เคยเห็นรถเกี่ยวครับนี่
โชคเลยหน้ารถไอ้เจ้า หนาใจไม่ได้ ในขนาดครับอย่าไปถ่ายครับ
มีว่าวด้วยครับนั่นดำๆครับนั่น
บรรยากาศเอ้ยบรรยากาศกำลังดี
บรรยากาศกำลังดีครับ
ช่วงเย็นๆเกี่ยวข้าวสุก
บรรยากาศกำลังดีครับนั่งนอนสีกันก็ได้ครับ เห็นจังได้กับมวลเพราะบรรยากาศพาไปแล้วแหมจริงเยยตุกนะ เดี๋ยวครับนี่ ดูแต่น้ำก็รู้ครับว่าลึกเท่าไหร่ครับนี่ น้ำเท่าไหร่ไม่กลัวครับอำนวยสู้ตายครับ อำนวยการจ้างส่งเข้าประกวดครับนี่ รถน่าจะสิบปีแล้วครับในคันนี้นี่ เสร็จแน่ๆจะไม่เดินดูไม่ได้เดินดูแล้วครับนี่ น้ำลึกเกินครับนี่เดินตามรถไม่ได้ครับ แต่ผมว่าฟางนี้ยิงไม่ไกลนะครับนี่ ฟางยิงตรงร่องดีครับนี่ อัดเอาไว้ให้วัวให้ควายครับกำลังสวยงามเลย ดูครับลมครับนี่ ลมหนาวเข้ามาแล้วครับนี่
ความเริ่มเป็นจุด ตา
ดูครับนี่ ถือว่าเกี่ยวสวยนะครับในคันนี้นี่ น่าจะเป็นรถรุ่นรุ่นกลางครับไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ นะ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 พี่น้องนะข้าวนี้ไม่ได้ขายนะ อยากกินก็ทำเองนะนะไม่ขายให้แล้วนะ ให้ราคาถูกเกินนะ ผมไม่ขายกินแล้วนะครับ อยากกินก็ซื้อเอานะครับ แต่ทุกวันนี้คนไทยไม่ขายให้แล้วครับ เบื่อครับไล่ก็ไม่ออกครับ เกี่ยวไว้กินยังดีกว่าครับมีประโยชน์กว่าครับ ให้คนโง่กินก็เหมือนให้ควายกินหญ้าแหละครับสมองกินไม่ได้นะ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 นับเรานะ โดนไล่ก็ไม่ออกนะ อีกคนนั้นไม่รับรู้อะไรเลยนะผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมหลับ ผมหลับผมไม่รู้ด้วย ผมไม่รู้ผมหลับอยู่ พวกหาวันๆไม่ทำอะไรกินแต่ภาษีประชาชนไอ้สัส แบบนี้ไม่ได้ขึ้นรถเกี่ยวแล้วครับนี่ ดูครับเจ้าของนาครับ อยากได้เมียแล้วครับเจ้าของนานั้นรีบเกี่ยวครับนั่น เขาบอก ข้าวปีนี้ก็ไม่ได้ขายราคาไม่ดีไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนไปแต่งเมียครับนั่น เขาบอก ไม่ขอเอาสินสอดไปได้ไหมขอความขยันไปแต่งแทนได้ไหมเขาบอกครับ เจ้าของนาครับธีรโชติครับ อยากได้เมียแล้วครับต้องขยันครับ แม่ยายบอก เงินเงินเป็นของหน้ากายครับ ไม่มีเงินก็อยู่ได้ครับให้แต่ความขยันครับ เขียนเข้าไว้เงินยังไงก็ต้องมีครับ ดูครับนี่ ขยันจริงครับคนนี้ครับนี่ เอาโกนงาครับนี่ อันนี้ก็ยายนะครับเจ้าของนาครับนี่ มีควายใหญ่ครับตรงนี้สองไร่ครับประมาณสองไร่ครับนี่ ถ้ามืดเกินผมก็จะไม่ได้ถ่ายตอนปล่อยข้าวแล้วครับพี่ ถือว่ามองไม่เห็นนะครับมันมืดครับ วันนี้ลืมเอาไฟฉายมาด้วยครับวันนี้ มาสูบน้ำออกจากนาครับผมก็จะเกี่ยวเหมือนกันครับ แต่เห็นรถเกี่ยวมาพอดีครับเลยเลยถ่ายก่อนครับเดี๋ยวมีคลิปลงให้ เอฟ ซี ชมครับ
เออ
นี่ครับเด็กน้อยศึกษาครับเนี่ยอยากทำช่องด้วยครับนี่
ไป เออได้ได้ ได้
ดูครับไม่รู้ใครชักว่าวอยู่นั่นครับนั่นมีคนชักว่าวอยู่ครับนั่นดำๆครับนั่น
ดีก็จ้างอ่ะ
ไม่รู้ใครนะครับชักว่าวอยู่นะครับนั่น
ได้โรเกี่ยวนะ โรโรโรน่าหรอ
มีเด็กน้อยครับ น่าจะเป็นบ้านโนนทองนะครับแถวนั้นตำบลพิงพวยครับชักว่าวอยู่ครับนั่น มาดูอำนวยการช่างกันต่อครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายตอนถ่ายข้าวดูเลยครับนี่ครับพี่น้องครับ ดูว่าจะปล่อยดีแบบเมื่อกี้ครับว่าข้าวจะออกมาสวยไหมครับนี่รอชมนะครับนี่ ครับขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ